เดี๋ยวเราจะมาสุ่ม skin ปืน skin นี้กันนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่ากี่กล่องนะคะจะได้ถาวร เดี๋ยวจะกด50 กล่องละกัน50 กล่องจะได้ว่าทุกคนเอาสัก30 กล่องอะ เราสัก30 กล่องเราจะได้ใช้ส่วนลดด้วยนะคะเดี๋ยวเรากด30 กล่องมาดูกันว่า30 กล่องจะได้ถาวรหรือเปล่า ตึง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  ตึง เฮล ไม่ได้ถาวรอ่ะอีกสัก30 กล่องเป็นไงอีกสัก30 กล่องมาดูกันว่า รอบนี้จะยังได้อยู่หรือเปล่านะถาวรจะได้หรือเปล่า ตึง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 เฮ้ยเดี๋ยวก่อนลืมใส่ถาวรมาปะวะ เจมลืมใส่ถาวรมาเปล่า รอบนี้ค่ะอีก30 กล่องค่ะโอ้โหกดไป3รอบรอบนี้ก็เป็น90 กล่องแล้วนะคะมาดูกันว่า90 กล่องจะได้ถาวรหรือเปล่า เอ้ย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  ไม่ได้ทุกคน อ่ะ เรากดอีกแค่10 กล่องสุดท้ายก็พอนะคะถ้าสมมุติว่า10 กล่องนี้แล้วยังไม่ได้ถาวร พอเถอะจริงๆ100 กล่องน่าจะใช้ได้สักปีหนึ่งอะ skin ใหม่มาพอดีทุกคน skin ใหม่ที่ดีกว่ามาแน่นอนเอฟเฟกต์ม่วงสวยกว่ามาแน่นอนเดี๋ยวรอบนี้อีกแค่10 กล่องสุดท้ายก็พอแล้วนะคะไป โอเคเกลือ โอเคเกลือค่ะทุกคนเกลือ เพราะว่าเดี๋ยวเราลองเอา skin นี้นะคะไปใช้ดูละกันเนาะในการเล่นไปเลย เดี๋ยวตบทิ่มเลยเอา skill ลิงมาเนี่ย <laughs> มันเจี๊ยกอยู่หน้าล็อบบี้หลายรอบแล้ว
เสียงสะดุ้งเลยพี่เสียงสะดุ้งเลยนะ
เมื่อไหร่จะเข้าห้อง GM เอากูเข้าห้องสักที
เสียงสะดุ้งนาที30แบบพี่
อีก20 วิเดี๋ยวมันจะมาอีกรอบหนึ่งนี่ไง
ได้อยู่หนึ่งรอบ
พี่ว่ามาอีกรอบหนึ่งวะก่อนเข้าห้อง
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้น่าจะตัวจริงนะ
อ๋อ
แบบ ทำคลิป อะไรวะ
โอ๊ยโอ๊ย
แบก จัด ขึ้นอะไร ประมาณนี้
แบกจัดมินได้ สภาพคนจะมาแบกนะ เดี๋ยวจะแตกก่อนเราแน่นอน <laughs> เพราะเราเดินไม่ระวัง
แบกคนดูแบก
เฮ้ย ลงนะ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  เอ๊ะทำไมมีคนกดออกด้วย พี่กดผิดปะเนี่ยหมดแรงปะเนี่ย
เฮ้ยน่าจะมามาสเตอร์ตัวจริง แบบทำคลิปว่า แบกที่จัดเล่นเกม
พี่ว่านะ ทำคลิปแบกอ่ะมันง่ายไปโอ้ยมีเจ็ตสกีลง ตรงไอ้นี่บนเขาบนเขา
ปืนไม่มี
พี่ว่านะ ถ้าอยากยากๆนะ ช่วยชีวิตจัสมินให้ไม่ตายในแรงเนี่ยแหละยากสุดละ
เออ
พี่
ทำยังไงก็ได้ให้ห้ามให้พี่จัดมินล้มคนแรก
พี่จะตายแล้วฮัลโหลพี่จะตายละใกล้ละใกล้มากเลยตอนนี้ ใกล้จะตายละ
แป๊บแป๊บพี่ยื้อเวลาไว้ก่อน
โอ้ยมันมาแล้วพี่ไปแล้วนะ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับ
รู้ว่าพี่จะตายพี่ก็ยังวิ่งใส่เลย
มาเลย ตามพี่แจ๊คมาเลย
โอ้ยมึงใครเนี่ยไอ้ปาด
เอ้าผมตามพี่แจ๊คตลอดเลย
ห่วย กระสุนจะหมดไม่ได้ยิงตัวต่อไปเพราะเพื่อนแม่งเข้ามาเนี่ยแหละ
มันมีอีกป่ะพี่
ผมไม่ได้เกี่ยวอะไรนะผมไม่ได้เกี่ยวอะไรนะไม่มีอะไร
มันน็อกนะ
ว่ะ เพื่อนมันจะตายครับ
ทำไมได้ยินเสียงตุบตับตุบตับ เขาไปนู่นแล้วทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ ไปนู่นแล้วเห็นปะเห็นไหม อยู่นู่นละ
ใช่ป้า
คือเราควรจะปล่อยเขาไปหรือยังไงหรือควรตามเขาไปหรือปล่อยให้เขาไปฟาร์มอยู่ตรงนั้นก่อนหรือยังไงดีไอ้รักเอาไงดีวะ
เชื่อผมก่อนเลยไหมพี่
เอาเป็นตัวบังคับนะพี่เออตัวโค้ชพี่ป้าพี่
เออเราตัวครบไปเขาตัวชาร์จนะเขาเข้าชาร์จแล้วนะมึงอยู่ไหนไหนโอ้ยไอ้รักฟาร์มอยู่ทุก
ไป
ไม่
คน
ไปไหนกันเนี่ยผมกำลังจะวิ่งช้านะ
ชาร์จก็แย่ละ
จากไข่
เอ้ยบาสครับบาสมีเหรียญไหมครับ
มันมี
เหลี่ยมไม่มีพี่มีแต่ไอ้บอลลูกหนึ่งเอาไป
โอ้ยพี่ก็มีลูกเดียวเก็บไว้ใช้เถอะ น่ะนะเขาขับรถหนีละ เอ๊ะ
ขับรถดีแล้ว
เราก็ไม่ได้เป็นโควิดนะแต่เขาไม่อยู่ใกล้เราเลยว่ะจริง ก็สุขภาพดีนะ
เอา
เอ้ยเหมือนทำไมเห็นจุดแดงเอ้ยบนสะพานบนสะพาน
โอ้โยโยโย
พี่ขึ้นแล้วโหลพี่ขึ้นแล้ว
บริการ บริการกำลังไปบริการกำลังตาม
บอดี้การ์ดกู
บริการวิ่ง
ดูความห่างดิบอดี้การ์ดกู50
ก่อนเก็บของก่อนแป๊บ
เมตรกูตายกูโดนซ้ำตายระหว่างวิ่ง
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงเก็บของก่อนแป๊บนึง
เมื่อกี้เห็นแท็กโมโคอ่ะใครยิงหรือเปล่า
ผมยิงอ๋อมัน บักหรือเปล่าผมยืนตรงนี้
มันบักเพื่อนบักน่าจะบัก
อ๋อ ตรงนั้นมีคนใช่
บอก ก็บอกแล้วว่าตรงนี้มีคน
เอ้าเหรอไม่ได้ยินไม่รู้เรื่อง อ๋อคนเจอละเจอละ ห้องน้ำไม้ว่ะ
ร่วง จริง
เห็นยัง
รับทราบรับทราบ ว้าย พี่กูวิ่งไวเกิน เดี๋ยว
นี่ปืนอะไรวะนั่นยิงอย่างคม ของมือด้วยแหละ
Protocol Protocol
แรงนะนั่นละ38 40แรงเลยนะ 48เลยนะ
แรงอยู่ แล้วคือ เขาไม่คุยกับเราเลยวะตัวจริงปะเนี่ย ตัวจริง ยังไงเนี่ย
ยิงอยู่ครับตู้
ทำคลิปภาษาอะไรไม่เปิดไมค์คุยด้วยเนี่ยฮะ
ก็ไม่รู้สินะ
มันปลอมตัวอะไรประมาณนี้
ปลอมตัวดูชื่อก่อนถ้าอย่างนั้นนี่ก็ตัวปลอมแล้วเนี่ยตัวปลอมเนี่ยปลอมตัวมาเนี่ยปลอมตัวเขามาเนี่ย <laughs> เก็บของไวมากอุ๊ย มีแต่คนชม
ติดเจอศัตรูแล้ว200 เมตรชิวๆแค่นั้น
ไอ้ว่ายังมีอยู่ไหมคะ
มี
ในตู้
ไม่เพื่อนเจอคนที่
เอาเพื่อนเจอเหรอแป๊บนึงดิแลกของอยู่
อืม
โอ้เพื่อนเจอแล้วเพื่อนขับโหกระบะซิ่งไปนู่น พี่ไม่มี skill วิ่งไวนะพี่ไปถึงช้า250 เมตรอะ
เฮ้ยเขาอาจจะโชว์เก็บดี
เชดรอดูเลย
โอ้ยยอ
<laughs> เรียบร้อย
เออโลไปหยิบไม่ได้แล้วแหละน้อง
ฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหลเพื่อน
โอ้ยเต็มเลยตีเต็มตีเต็มตีเต็ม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 
ตรงไหนตรงไหนตรงที่เพื่อนตายใช่ไหม
ตรงเพื่อนเลยตรงเพื่อนเลย
ได้พี่ หยิบไม่ได้แล้วแหละหยิบมาไม่ได้แล้วแหละ
เรียบร้อย
แป๊บนึงหาก่อน
อยู่ไหนเนาะ
มีไอ้บอลไหมน่ะ
ดีเอ็ม
เฮ้ยมีคนขับรถมั้งหลังเหรอ
ยังไงพี่ตี
ระวังรถระวังรถ
เอ้ย
ไอ้บูไอ้บาสโอ้โห
โอ้โหพี่
รักพี่เข้านะ
พี่พี่พี่ แต่ผมตีเลย โอ้ย ตีใหม่ปะเนี่ยอยู่ผม
เดี๋ยว
สองตัวเลยพี่ ไอ้บอลทันอยู่ ถ้าจะชูเพื่อนอยู่ เพื่อนดู มาแล้วมาแล้ว ดึงไม่ขึ้น
ไม่
มันเซ็นระเบิดพี่มันเซ็นระเบิดมาหลัง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ถอยถอยถอย
โอ้จบเลย
จบแล้ว
เลือดตัวเองก็
ที่มา
เก็บแล้วมาเตอร์ไปแล้วมาเตอร์เก็บแล้ว
ตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอม กระสุนพี่อะหมดแล้วลูกซองเฮ้ยน้องตัวผู้หญิงตายหมดยัง
ตายหมดเลย ถ้าผมเป็นใครผมเป็นตัว
ซิ่งกระบะมาหาผมหนึ่งที่สอนตัว
ผมเป็น
ไม่หรอกเขาน่าโดนลุมหลายทางเมื่อกี้ แม่งอย่างเยอะเลย
ผมเป็นชาร์เชอร์แค่นั้นแหละ
เยอะจัง สองตัวเดียวผมคนเดียวเลย
แล้วประเด็นคือใครวิ่งไปหาเพื่อนน่ะจะถึงอยู่แล้วทำไมไม่ช่วยเพื่อนฮะทำไมไม่ช่วยเพื่อน
ใคร
ไอ้รักแน่เลยใครวิ่งมาจะถึงเพื่อนแล้วเนี่ย
รักแน่เลย
พี่คิดว่าผมจะทิ้งเพื่อนเหรอใช่
ใช่มึงทิ้งเพื่อนรักไม่ต้องเดินถอยมาเฉยเลยกี้เห็นจะจะคาตา
เอ้ยไม่ใช่ เขาเรียกว่าตั้งหลักก่อน
อืม
เหลืออีกคนวะเหลือ8เหลือ4
เดี๋ยวเหลือห้าคนที่
ไว้ชิว
ห้าจะห้าคน
เหลือ 5 เออว่ะ
เหลือห้า
<laughs> ขอโทษ
ก็เรียกว่ามัน มาเตอร์ จะเก็บสี่แต่แรก
ไม่รู้อะเดี๋ยวค่อยไปดูว่าตัวจริงเปล่า
ไอ้ตัวจริงเวล 70
ตัวปลอมหรือตัวจริงเขามาดูกันนะ
ตัวจริงเวล70กว่าๆเลย ไปสองตัวเดียว
นี่คือแบบเราก็เถียงตั้งแต่ตอนเขาเข้าตีมายันเขาตายเนี่ยก็ยังเถียงกันอยู่ตัวจริงตัวปลอมตัวจริงตัวปลอมเนี่ย
สวัสดีคำรอยหรือเปล่าสวัสดีคำรอยหรือเปล่า
เขาเปิดไมค์ก็รู้แล้วว่าตัวจริงตัวปลอม
แต่เมื่อกี้เขาเปิดไมค์อยู่นะ
เปิดแล้วก็ปิดนะพี่ได้ยินเสียงเป็น
ผู้ใหญ่
เสียงมันเบาอ่ะเสียงมันเบา
วางอายุที่เจ็ดแบบ
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
ไม่ได้ยินอ่ะ
อยากเล่นนะแต่หยอดไม่เป็น
เอ้ยพี่รู้สึกว่าพี่เริ่มชอบลูกซองใหม่แล้วอ่ะ อุ๊ย
เออ
มันจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่คิด
อยู่บนรถ
พี่โดนทำไมพี่มีอะไร
เฮ้ยใครอยู่กับพี่อะรัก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 เอาบ้านฟาร์มก่อนรัก
มีด้วยเหรอ
โอเคมครบ
มีตัวหนึ่ง
เก็บอันนี้ครบอยู่
บ้านฟาร์มไหน
พี่จอดรถไปพี่ พี่จอดวางจอดรถ
โอ๊ย
เดี๋ยวพี่มันครบไปพี่
โทษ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 ไม่ได้ตั้งใจละ
เออ ยิงไปยังยิงไปยังยิงไป ยิงไปยัง
เจ็บมากเจ็บมากตรงนั้นอะโถมนะพี่โถมนะ
เออเออ
น้องเก็บไอวอลมานะเดี๋ยวพี่เข้า
โดน ประมาณสองตัว
เอานี่มันนอกวงเหรอ
เอาไว้ครับต้อง
โดนเลยวะเนี่ยทำไมเจ็บจังเลย
แล้วพี่ล้มเลย
โอ๊ยไปตีเลยไปตีเลย
ที่ตัว
ตีสุดท้ายตีสุดท้าย
ดีนะ
ไม่มีระเบิดว่ะ
เรียนเรียน อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นยังอยู่นั่น พี่จัดพี่จัดพี่จัด อะไรพี่จัดเออ
เจ็บแล้วตัวนั้นอะ
แต่ตัวเดียวไม่ไงเดี๋ยวตัวเดียว ใช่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 มันเขียว
ผมเองผมเองผมไว้ผมไว้
เอาแตก
สวย
เฮ้ย อ่ะ
วู้ วู้ วู้
พี่ยิงได้จนยิงได้
ฮ่า ตึ๊ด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  ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย